สบายดีพี่น้อง วันนี้มาชมแผ่นยางเนาะ
หนึ่งสองสามสี่โอ้สี่อย่างบุญเป็น
นี่คือถังหินเนาะ ถังเชโลหินเนาะ หินแต่ละถังมันเป็นหินคนละเบอร์ ลงมาผสมกันเนาะ
โอ้เฮียไปละ
หินทั้งที่ถังที่ย่างนี่จะลงผสมกันอยู่สายพานเนาะ สายพานลำเลียง มันจะลำเลียงหินขึ้นไปหาถัง เพื่อผสมหิน หินที่ไหลลงมาจากถังแต่ละถังเนาะควบคุมโดยคอมพิวเตอร์เนาะ เข้าไปทาง อยู่ห้องควบคุมหินก่อนเนาะ เผาหินก่อนให้หินคั่วหินก่อนให้หินฮ้อนเนาะ
โอ้พักเลย
หินจะลำเลียงตามสายพานเนาะ
แล้วตาท้องมาเลยเว้ย
ต่อต่อต่อขึ้นไปหาถังผสม นี่คือหินที่ ลงมาผสมแล้วถูกลำเลียงส่งตามสายพานขึ้นไปหา ถังผสมเนาะ
<laughs> ทีมงานทีมงานเพื่อนนี่นะทีมงานเพื่อน
นี่คือโม้ผสมหินที่ใหญ่เนาะ หลังจากนั้นก็ลำเลียงขึ้นไป สวมน้ำมันเตาสวมยางมะต๋อยเนาะ แล้วก็ปล่อยลงมาใส่รถ รถจะรองรับอยู่ข้างล่าง นี่คือห้อง ดัก ฝุ่นหรือว่าห้อง กักเก็บ
ห้องบำบัดห้องบำบัด
ฝุ่นละอองเนาะ เพื่อบ่ให้ละออง
บำบัดขี้ฝุ่น
อากาศ มาแล้วก็พ่นอายน้ำใส่เนาะ ให้ขี้ละอองหรือว่าให้ควัน ติดไอน้ำมันก็ตกลงมาใส่น้ำ ส่วนน้ำมันก็จะไหลมาแล้วเนาะ
วันนี้ไปเข้าห้าน
เห็นไว้สำรองไว้สองบ่อเพราะว่า
ห้านสูบคืนไปพ่นพุ่นกลับมาพี่
บ่อแรกมันจะเป็นบ่อขี้ดินบ่อควันที่มันมา ตัวเป็นขี้ดินมันหนักมันก็จะตกลงพื้นเนาะ นี่คือถังดักฝุ่นของมันเนาะ สำหรับโฉมหน้าของถังดักฝุ่นก็เบิ่งเอาเนาะ รูปร่างจะประมาณนี้แหละ ไว้สำหรับ พ่นอายน้ำใต้พุ่นที่ พัดลมดูดลงมาจาก เครื่องปั้นหรือว่าเครื่องแยง ฝุ่นออกจากหิน มันก็ตัวที่มันเป็นฝุ่นมันก็จะออกมาอยู่ ฝั่งนี้ มันก็จะมาวนอยู่นี่ มีหัวฉีดน้ำ หัวพลอยคล้ายๆหัวแก๊สนี่เนาะ จะฉีดน้ำใส่ เฮ็ดให้ขี้ฝุ่นมันตกลงเนาะ ตกลงก็ตกลงใส่น้ำน้ำบางอย่าง ตัวที่เป็นดินมันมีน้ำหนักมันตกลงพื้นเนาะ ตัวที่น้ำก็ไหลขึ้นไปหาบ่อที่สอง แล้วก็เอาน้ำตัวเก่าหมุนเวียนกลับขึ้นมาที่นี้เนาะ นี่คือประตูทางเข้าไปรองรับเอาหิน มิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะลงใส่รถ ดำ ใส่รถดำ ได้น้ำหนักประมาณ ตามที่น้ำหนักรถต้องการ นี่เป็นหินที่ฮ้อนอยู่เนาะมันสิควันบึนๆ เพราะว่า เพิ่งผสมกันลงมาใหม่ๆเนาะมีน้ำหนักเป็น ที่มิกเสร็จใหม่ๆมันจะมีความร้อนเนาะเพราะว่า หลังจากที่ได้น้ำหนัก ตามที่ต้องการแล้ว หรือว่าเต็มรถ ตามน้ำหนักที่บรรทุกได้แล้วครับ รถคันที่เต็มก็จะออกไปแล้วคันใหม่ก็จะ เรียงหน้าเข้ามาเนาะ ต่อกันไปเรื่อยๆจนกว่า มันพอกับที่หน้างานที่ต้องการก็คือหยุดเนาะ นี่ก็คือถัง ถังน้ำมันเตาถัง ยางมะต๋อยเนาะ นี่คือยางมะต๋อยเนาะเป็นดองนี่ถังยางมะต๋อยที่ต้มร้อนแล้ว เตรียมโชขึ้นนี้ ถังสุดท้ายนี่ก็คือ เครื่องทำความร้อนเนาะเอาเข้าไป เผายางมะต๋อย ให้ยางมะต๋อยมันเปื่อยมันละลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะผมขอบใจหลายๆ